พระชายาออกไปพายเรือเล่นในสวนกับอัมพาแล้วก็ชนดาวเพคะ
มาขออาหารก็มันหมดนะเนาะกินจนหมดแล้วเนี่ยกินอาหารเม็ดเนี่ยมา
เอ่อจะเสด็จตามไปไหมเพคะ
มากินอาหารเม็ดมา มามากินอาหารเม็ด นี่ มันหมดแล้วไก่อ่ะ อืม มีใครสนใจรับหนูไปเลี้ยงไหมคะ ฮะ มาทำหน้าน่าสงสาร เดี๋ยวหาบ้านให้ ไปคาบลูกมานี่นะ นะ เออไปคาบลูกมาไม่เอาไม่ได้ไปคาบมานี่ เออ อืม
พายไปตรงนั้นหน่อยสิ
ไปคาบลูกมานะ อืม
ตรงนั้นดอกบัวสวยๆเต็มเลยนะเพคะ
มันหมดแล้วน่ะกินจนหมดจานแล้วน่ะ เมรีจะบ่นไหมเนี่ยกินของเมรีหมดอ่ะ
กำลังเก็บดอกบัวเพลินทีเดียวเพคะ
ฮะ หนูไปกินของเมรีหมดเมรีจะบ่นไหมน่ะ
พระชายาเพคะ พระสวามีเสด็จมาตามแล้วเพคะ
หันมา เออ
ช่างอะไร ก็เรายังไม่อยาก แต่ว่าเราพา
โอ้ยน่ากลัวจังเลย แม่เป่าให้แม่เป่าให้เอาอันนี้เอาอ่ะเป่าแล้ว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  ร้อนร้อนร้อนเนี่ยมันร้อนเนี่ย มันร้อน อืมกินลูกกิน เป่าก่อนเป่าก่อน อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้อ่ะอ่ะ ใหม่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 หอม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 เนี่ยเอา อืมเอาลูกอ่ะ โอ้ยมันก็ร้อนเนาะ อืม อืม อืมเอาลูกอ่ะมันร้อนมันร้อนนะ เอาเอา เอาเป่าแล้วเป่าแล้วชิมดู ชิมดูร้อนไหม ไม่ร้อนโอ้แต่ควันขึ้นเลยอะ <laughs> ควันขึ้นเลยควันขึ้นเลย กินกินกิน เนี่ยมันจำเป็นมันจำเป็น มันเพิ่งต้มสุกใหม่ๆเนี่ยมันก็ร้อนควันขึ้นเนี่ย แม่เป่าให้แม่เป่าให้อืม เป่าให้เป่าให้ อืม
เออเอาละเด็กๆข้าก็รู้ว่าพวกเขาเหนื่อยทำความสะอาดบ้านนี้แล้วก็ทำอาหารสามมื้อให้เรากินทุกวันใช่ไหม
อ่ะ เอาลูกอ่ะอันนี้นี่นี่นี่อันนี้เป่าแล้วอันนี้เป่าแล้วอ่ะเย็นแล้วเย็นแล้วเออโอเค เย็นแล้วกินได้ กินลูกกิน
วันมาบ้านอีกแล้วแต่ว่า
โอ้พระเจ้าใจเสียเลยเว้ย
อร่อยไหมอ่ะ
ใครจัดงานศพให้เขาเนี่ย หลานสาวเหรอต้องทำให้เป็นทาสแน่เลย เฮ้ยนายยังฮอตอยู่หรือเปล่าวะ
อย่ายุ่งอะไรกับ
โอ้ย
อืม
มันครับ
เย็นยังเย็นแล้วใช่ไหม เย็นแล้วก็ก
อะไรนะ
ิน
เฮ้ยถ้าฉันไปงานศพไม่ได้เนี่ย ช่วยบอกตำรวจว่าเป็นฝีมืออาลีจากแอปเปิลบีนะ ไม่ขอบใจที่โทรมา เจอกันพรุ่งนี้น้ำนะ บาย โคสไตล์ วันศุกร์นี้ไปงานศพเหรอ เอาคุณโยผมบอกน้ำตาแตกด้วยอ่ะ คุณไปกับผมนะ
ได้ค่ะ ฉันจะโทรเลื่อนผ่านบ้านจน
อิ่มยัง
คุณคือคนพิเศษของผม
อืม
มืออีกแล้ว
ดูยายนาวที่น่ะ ยายนาวบอกว่าเมลีเอามากินหน่อยอ่ะฉันยายนาวอ่ะ เรียมากินหน่อยอิ่มแล้วมากินอ่ะแม่ดีอ่ะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับน้องเมลีขอบคุณทุกคนเลยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ